สวัสดีครับนี่ ซื้อไอ้นี่มานะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ดู tag holder เขาเขียนว่าอะไร tag holder นะฮะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใส่กัน ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อันเก่าก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันใช้ดีอ่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยหนาดิ พอใส่แล้วมันไม่ค่อยดันเคสนะฮะ มันก็อาจจะดันนิดนึงแต่มันดันไม่มากนะครับ ให้ดู เดี๋ยวจะเปลี่ยน เป็นแบบใสอันนี้แบบดำนะครับ มันจะมีให้เลือกเป็นปารีสเป็นโซลที่เกาหลีอะ นิวยอร์กก็ NYC แล้วก็ อีกอันหนึ่งสิงคโปร์นะฮะ ได้มาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แบบใส จากร้านอะไรจำไม่ได้ มันบางมากอะ บางจนเหมือนไม่มีเลยเหรอ แป๊บหนึ่ง อ๋อ sorry เมื่อกี้ผิดอัน อันนั้นแกะไปแล้วอันนี้เป็นอย่างนี้ เป็นใสๆนะข้างใน เดี๋ยวเราก็ตัดกันเนาะ ตัดกันเลย กลัวมันไปโดนโอ้ยเดี๋ยว ไปโดนเป็นรอยเปล่าวะโอ้ยตายแล้ว โดนนิดนึงอะเป็นรอยอะ เป็นรอยนิดนึงอะ แต่ไม่เป็นไร เป็นก็ช่างมัน มันก็ต้องใช้ มันก็ต้องใช้โอ้ยเนี่ยเป็นรอยนิดนึง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเป็นรอยตรงมุมนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ก็ใช้ไป อันนี้เป็นแบบไซส์นะฮะ เนี่ยแล้วก็แกะ เคสก่อน อันนี้อันเก่า วางไว้ เช็ดเคสหน่อยนะฮะ เอ้ยเช็ดโทรศัพท์ เราวางไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่กันค่อยๆใส่ กลัวฝุ่นมันจะเข้าอ่ะ ไม่อยากแกะเข้าแกะออก สักครู่นะ ก็ดันด้านปุ่มเข้าก่อนนะ แต่รู้สึกว่าต้องขยับ กล้องนิดนึง เพราะว่า กล้องมันก้มไปหน่อย ค่อยใส่ไป โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ยากหน่อย แต่ เป็นโรคต้องเป๊ะ ถึงก็ต้องวัดว่ามันเท่ากันไหมประมาณ1 เซนใช่ไหม ข้างนี้ก็1 เซน มันอาจจะห่างกันประมาณนิดๆหน่อยๆ แต่เท่าที่เห็นก็โอเคเนาะ ส่วนไอ้รอยที่เราเผลอตัดไปนิดนึงไม่เห็น ครับ ส่วนอันนี้มันไม่สามารถมีสองหน้าได้ นะฮะเพราะว่าสีดำมันจะมีสองหน้าได้ก็คือมันจะมี โลโก้ araree นะแล้วก็จะมี Paris นะฮะ Paris France แต่อันนี้ ใช้ได้ด้านเดียวนะครับ ข้อเสียของอันนี้ก็คือว่าตัวพลาสติกอะ ตัวยางเนี่ยมันจะดูดกับเคสมันจะเลื่อนลำบาก ส่วนอันนี้มันจะมีความ ด้านๆลื่นๆมันจะง่ายกว่านะ ก็ เอามาให้ดูกันนะครับเวลาใช้ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็แขวนได้ทั้งสายแบบสั้นนะฮะสายแบบยาวก็แขวนได้แต่เดี๋ยว อันนี้ ให้ดูแบบสั้นนะฮะ สายไม่ยากเลยแบบนี้ ประมาณนี้ นะครับให้ดู ประมาณนี้ ของสะพายไหล่ก็ได้นะ ค่อนข้างทนนะครับ ตัวโลหะตรงเนี้ย เนี่ยให้ดู กลมๆเนี่ย ไม่ใช่ก๊อกแก๊กนะยี่ห้อเขา ถือว่าคุณภาพโอเคเลย ใช้ได้ดีนะครับ ถือก็ ห้อยๆแบบนี้นะฮะ ใช้ได้ ถือว่าโอเค ก็เอามาให้ดูกันสำหรับ ตัว เขาเรียกภาษาอังกฤษ tag holder นะครับ ทั้ง สีใส และสีดำนะฮะ ไอ้จริงๆรุ่นนี้มันจะออกแบบมาให้ใช้กับรุ่นSamsung พวก Samsung Z Flip อะ Samsung Z Flip ที่เป็นฝาพับนะ แต่เราเอา adapt มาใช้กับโทรศัพท์ปัจจุบันได้ แล้วทรงมันก็เก๋ดิ มันมีชื่อเมืองอะไรให้เรียกนะ แต่ผมเอา Paris นะ จริงๆจะเอา New York NYC แล้วแต่เรารู้สึกว่า อันนี้มันเรียกสั้นๆ มัน PAR PAR มัน น่ารักดี โอเค ก็จบคลิปนะครับ กับ tag holder ของ araree นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย